สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักของครูทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูบอสและวิชาภาษาไทยอีกแล้ว เป็นยังไงบ้างเอ่ยสบายดีหรือเปล่าครับนักเรียน วันนี้นักเรียนต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะว่าครูบอสเนี่ยจะพานักเรียนไปรู้จักกับเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสาร ประโยคเพื่อการสื่อสารเนี่ยคืออะไรและมีอะไรบ้าง วันนี้ครูบอสจะพานักเรียนไปเรียนรู้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปรู้จักประโยคเพื่อการสื่อสารก่อนว่ามันหมายถึงอะไร นักเรียนครับในการสื่อสารเนี่ยเพื่อให้ผู้พูดและผู้ฟังมีความเข้าใจตรงกัน ต้องเลือกใช้ประโยคให้ตรงตามจุดประสงค์ที่ต้องการจะสื่อสารนะครับ ประโยคสื่อสารมีดังนี้ครับนักเรียน 1. ประโยคบอกเล่า 2. ประโยคปฏิเสธ 3. ประโยคคำถาม 4. ประโยคแสดงความต้องการ 5. ประโยคคำสั่ง และ 6. ประโยคขอร้องนั่นเองสำหรับวันนี้ครับนักเรียนครูบอสจะพามารู้จัก 3 ประเภทแรกก่อนนะ นั่นก็คือ ประโยคบอกเล่า ปฏิเสธ และประโยคคำถามนะครับ ประโยคบอกเล่าคืออะไร ประโยคบอกเล่าคือใช้บอกเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นรู้เรื่อง เช่น ลุงบุญเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เห็นไหมครับ เป็นการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นได้รู้เรื่อง อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะนักเรียน เด็กกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ริมรั้ว เห็นไหมครับนักเรียนเป็นการบอกเล่าให้ผู้อื่นเนี่ยได้รู้นั่นเอง ไปอย่างรวดเร็วนะครับนักเรียน ประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธเนี่ยใช้บอกเรื่องราวต่างๆว่าไม่ใช่ ไม่ต้องการ หรือไม่จริง มักมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ อยู่ในประโยคนะครับ เพราะว่าประโยคนี้คือประโยคปฏิเสธนั่นเอง ตัวอย่างเช่น เก๋ไก๋ไม่กลัวจิ้งจกตุ๊กแก นี่ก็เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับนักเรียน คุณแม่ไม่ได้ไปที่ตลาด นักเรียนครับประโยคปฏิเสธเนี่ยจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ต่างๆเนี่ยเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ นักเรียนจำได้หรือเปล่า ต่อมาเป็นประโยคคำถามครับนักเรียน ประโยคคำถามแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องใช้ถามใช่ไหมครับ ใช้ถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบ ในประโยคคำถามเนี่ยมักจะมีคำถามว่าใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไร ทำไม เราไปดูตัวอย่างประโยคกันครับ เด็กยืนมุงดูอะไร นี่เห็นไหมครับ เป็นประโยคคำถาม ใครรู้จักงูเขียวบ้าง นักเรียนรู้จักงูเขียวไหมครับ และนี่ก็เป็นประโยคคำถามนะครับนักเรียนเพื่อต้องการคำตอบนั่นเอง นักเรียนครับเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้วครูบอสก็มี กิจกรรมมาให้นักเรียนได้เล่นกันนั่นก็คือประโยคอะไรเอ่ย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  นักเรียนต้องตอบคำถามของครูบอสให้ถูกต้องนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย อ้อย มาที่ข้อแรกครับนักเรียน ประโยคอะไรเอ่ย1ปีมี365วันนักเรียนคิดว่าประโยคนี้เป็นประโยคอะไรครับประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธหรือว่าเป็นประโยคคำถาม นั่นก็คือประโยคบอกเล่านั่นเองนะคะนักเรียนไว้บอกให้ผู้อื่นรู้นะ ไปต่อกันเลยครับ นักกีฬาไม่ยอมเข้าแข่งขันกีฬา นักเรียนครับประโยคนี้เป็นประโยคอะไรเอ่ย ประโยคปฏิเสธนะคะนักเรียนเพราะว่ามันมีคำว่าไม่ยอมเห็นไหมคะนักเรียนเป็นประโยคปฏิเสธนะ เธอหิวแล้วหรือยังเป็นประโยคอะไรเอ่ย เฉลยเป็นประโยคคำถามนะคะนักเรียนเป็นการถามเพื่อต้องการคำตอบใช่ไหมเอ่ย พืชและสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิต ประโยคนี้เป็นประโยคอะไรเอ่ย เฉลยค่ะนักเรียนประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่า เพราะว่าเป็นการบอกเล่าเรื่องราวให้เราได้รู้ใช่ไหมครับ ข้อสุดท้ายแล้วครับนักเรียน ฉันไม่ชอบกินขนมหวานประโยคนี้เป็นประโยคอะไรครับ เป็นประโยคปฏิเสธนั่นเองนักเรียนสังเกตคำว่าไม่ชอบเห็นไหมครับนักเรียนเป็นประโยคปฏิเสธนะ นี่เก่งมากๆเลยครับนักเรียนนักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของประโยคสื่อสาร3ชนิดแรกกันไปแล้วใช่ไหมครับ ครูบอสเนี่ยก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ลองฝึกกันนะคะเป็นแบบฝึกหัดทักษะภาษาในหน้าที่55ข้อ5นะคะนักเรียน555นะ สำหรับวันนี้ครับนักเรียนครูบอสก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจเรื่องประโยคสื่อสารมากขึ้นนะครับ วันนี้ครูบอสก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขในการเรียนแล้วก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะครับ นักเรียนสำหรับวันนี้ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนทุกวิชาเลยนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดด้วยครูบอสต้องลาไปแล้วแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ